ทุกคนตอนนี้เรามาหอดบอลตลาดยังคงมีแล้วาคาเจ้าก็ว่าซื่อพวกแกให้กินแน่เจะจะจะซื้อพวกแกให้เขาเจ้ากินแบบนั้นทุกคนตอนนี้ก็หอดแล้วฮัลโลพอดีห้าสิบพันจะจะแจกเงินเอาอันนั่นเลยมาถ่าเอาอันให้ยข้าเจ้าเลยพูดได้สิฮัลโลห้าสิ 50, บพันบ่เข้บใจเด้อเอานนี้เอาอ <c oughs> อเอาอลยข้บใจ สบายดีทุกคนขอตอนนับเขอสุดสองเจอเวลาก็ไปเดี๋ยวมันเจอเกษสิภาคทุกคนไปเบื้งตลาดอยู่บาทจอขาขวามยินไหนไหนบาดประกาศเมื่อกี้ว่าคนมาลงตลาดอยู่บาทเจ้าของแบบตลาดขายเครื่องยังกบ,บู่เนีแบบเอินว่ามาแต่วียงจันว่างนานันเจอสิลองไอเบิ้องลองว่าเป็นตลาดจาดังไดหพอโดนด้วยแล้วเ,เขาจะมาลงแค่นี้แในตลาดไปเวลาก็ไปเนี่ยทุกคนอันนี้ก็ในแค่ที่วันนั้น,น,นพ่อแม่เขายเจอนจอชิอยูยอย่เด้ะเดันเช่นเจ,จอ,จอไปเติเมไปเลยมาทางเหนือก็มีเพื่อนาคาเจา้า ไปเติมแบบตลาดจะเติมเขาว่าเพราะว่าบ้านไปเติมได้หนาวแหงทุกคนเสียงเบาไม่ค่อยแจ่มนะหนาอันนีน้กันกระจอกเอาก็จะห่างไปตลาดกันไปบาทยู่เติมก็มีบาทดิวิติชมบรรยากาศอยู่ที่บา้าทนะทุกคนในระหว่างทางมีบาทของเจ้าก็ะจีแบบนี่้แบบนี้ทุกคนมีหน่องหมามี ยังไหเวลา,ายห้จากอันยามันออกมากะหากันไดเลยน้องใหม่แบบมันธรรมศาสตร์บุญนคนไนปูกดอกกัน,นอยะน่ปตลาดเขามาค่าเครื่องประมาณไดวปะเบย์หอดแล้วพอดีไปหนังแทะ <laughs> ทอ๋อ อาตณาลีล่อยู่งันวัดเราตัวบาคนหยาดกันวัดเรามันมาเกี่ยงสูสอีอ๋อนะทุกคนอันนี้ระหว่างทางไปบ้านนะอันนี้เป็นระหว่างทางแบบ นี่ในหมู่บ้านนฮะหมู่บ้านคุณยังมีผ่านวิเพื่อนเพิ่อนคู่อะไม่อนจะอยู่ห่างกันแบบนี่หลายบ้านจอนก็เลยครับคือว่ากว้างกว้างว่าแล้วครอบครัวก็มีแต่หลอยไปครอบครัวแต่ว่าอยู่คนต่างทางแบบทางแยกไปทางใดเป็นเพื่อนไปหมดปกติเจอถ่ายมาทางเหนียววันนี้เจอถ่ายมาทางเตอร์้เบิ่งทบรรยากาศอยู่ทางเติร์ อันนี้เลยเหรอคะเจ้าอุปีทุกคนวัวป้อมฟูวัวเทิงพุ่นเพื่อนเอวดู้นาวให้ังจับกล่องกระบวเข้าไฟได้วะวันนี้มันทั้งเนี่ยกระสามเนี่ยของบ้านและทั้งตื้อพุ่นก็มีเพื่อนเอวด้วาทั้งเนื้อพี่ก็เมื่อทั้งบมาจ่อยเมื่อเดีย ก็ทางนี้ก็มีทางแยกไปอันนี้กับนายบาทแต่ตลาดน่าจะอยู่ทางคุ่นถูกปะจะไปเดูดูกันโอ้ยบู๊เดีว่าอ,อยูย่ทางใดวะย้ายทางเนือหรือเป่าโอทุกคนเขาจไว้อยู่ทางเนือทางนี้ยู่ทางทางกัือใ,ในบา้านเงินผู้ใหญ่บ้าน เงาเหี้เมื่อวันนี้ก็จะมีขวด้ะทุกคนมันของน้ำไล่ผ่านมูบานมาตรงนี้แหละอยู่บ้านจอยมีแม่น้ำแบบของน้ำไหลผ่านมาตลอดกาลเลยอันนี้จะเป็นน้ำขีนน้ำไหล โอ้ยด่คนน้ำใสๆอันนี้น้ำขิงนะอนี้ขวดยังเป็นขวดใหมแ่แบนนี้แหละไทยบานสั่งกันเองคุวคขวดใหม่

ตลาดอยู่ก็บเดินอ่ะตลาดอยู่ใส่อยู่บางตลาดเหรอโฮทุกคนอืนี่รังเริ่มจะถูกก่อนทุกคนนี่กันไงดูปัน ตจอย,อยู่บานปักขันเมืองน้ำบากแขวงหลวงทั้งคุณก็มีบ้านขึ้นมาตามปูข้าวสูค้คนณบานี่ใจอย,อยู่หนาวนยังจับกล่องมันสั่นแหงวะ่ะไปบังตลาดเขาขายเครื่องนีอย่างเคื่เขาอยู่ตามแขนทางน่เนีนเส้นทางมป็นทางแยกโอ้ยนกเขาซื้อมาเกียนไงเือฮอฮือฮือหหดือวฮว เราทาเดินล่ะเราซื้อทุกคนเขาพากันมาซื้อมาเกียงซื้ออย่าง่แล้วมีมาเกี่ยงมาขายกระจายัลองซื้ออาเราท่าใหนเนาะบานไปเติมพึ่งก็มีไปไปเติมนี่มีบุอ ใารจะมาลงแบบใครเครื่องเนียงเราก็เข้านักใหม่นี่ก็มักเกียงเข้าใครมักเกียง นีก็มันตลาดขายเสื่องเรามาขายเสื้ยนอให้ไปซิ้ออ้เดอยากใส่ขอ้ไปซิอามทนมันขึ้นบ่งเลทุกคนตอนนี้เรามาหอดบอลตลาดยังคงมีเราข้าเจ้ากาว่าซื้อาวกแกงให้กินแน่เดี่ยวจะซื้อาเกเกให้ขาเจ้ากินเลยนะ้สิ ขายโลเท่าไหโลสิบพันโลสิบพันสู้สู้้อสามโลไร่แอยาื้อาโลสู้สู้๋ยวให้แน่สู้จอยสู้จอยเออาดึราเแอ่ะซื้จอยขจออันเอาเก็บใงให้แน่ยไปสั่งเอา เป็นอับีเปี้ยปยวโออ่ะเลงสิบองยี่ห้าหย่างฮ่าฮ่าโอ้ยใส่งใ้เอาสิบองลเือ่อนก็ตู้มเดิรนก็รอนี่คอมีมนเท่าี่มเนเท่าอยแลว อาป๋ม่เพื่อสมันให้ข้าวเจยวกนียให้ทุกคนเอด้เลยนอนมาบ้านกินเพราข้าเจ้าว่าให้ิยอะกินเลยีขมานดอยกันนึงจอยกับจี่เลือเออจอยเครับเกละเอียนึงขับเจะครับเจ๊กละเอียดนึซื้อใส่เือมาเท่าขงนี่แหละเรื เอาอไจังเอาันเอาใส่ให้ทงอัเนีนอันมักเกียงเอาอันแบบข้าวย่าแบบเา้าใยข้าวทนี่หะเอาฮาลูอไ้เอาอันสททงใแน่โลสิพันไปกันหญาเกียวอไนี้ยุงสั่งจะเอาจีิลหรอันให้เอาเอาฮาอะไฮาสิพันอือเอาเสื้อทงให้แน่ จะเป็นผู ats, ille, Alors, re, nickel, les, elles, ้จับกล่องนะทุกคนให้แม่เทาเป็นคนเอาไห้เลือไข่เลยแบบให้คนเลยแบบอยู่แถวหนิดอกเอาเอาฮาโลเอาใส่ซิงบนขึ่นโลนี่เฮ้ยแจ้งกันเจอใส่กี่เอาลองใส่ซิงบนเจอเจอฮาโลเออชิ้นงานโนี่ยมันมันซื้อมาตุกินตัวเอ้ยมึงจะพูดแล้ว ให้กัเจอใส่ทมงให้ทุกคนแ่กูยังมักคยังยังเลือกอันนี้เอาอันนี้ปงาบอกอ้อปงามันเลือกเขาเอาเอวเอาเอาก้าเจ้าเลือกเอาเลยเลือกลจับเลยก็ได้ฝังเอาพอนห้าโลเด้อเยอะใหญ่หูอืมใหญ่สหญ่เลยซื้อมาเ็จีนอันาโล

นี่วาง้คุณันวางไได้ฮา้้มันจะเอาฮาลนี่อ่ราดนะลังี่ตัวล้ย่างไอ้นี่เต็มปอะีกตัวนึกม่ดเอ้ยลายกลาปลาาเจซีอน่ะงเผื่อได้อทุกคนตอนนี้ก็หอดแล้วลพอดีห้าส0ันจะจแจเงินอาวอันนั่นเลยมาถาะาเอาอันหาขาเจ้าลยผู้ใจซนฮาล ห้าสิ 50, บพันบะเ้เข้าใจเด้อไปเดี๋ยวมาแกงกังนให้เหาให้ผู้ใจเลยให้ทางเใดล่ะอืมอ้าวไปทางคุณนทางทางเขาใครแกงคุณน่

เอามะเกียงเอาอืออะไรเอามักหนึ่งเอามักหนึ่งพยายาไปหลายคนอือเอาแบบนี้เอาเลยขอบใจเอาเอาอันมะเกียงคือนแดนเอาเอามันซื้อแจ็คเอาเด๋อขอบใจ S <S ได,ได,ไดทุกคนใจสิว่า,วามันก็วิ่งไขดีแต่ว่าหมดแล้วเด้เดี๋ยวก็ทีอยากทำนี่แหละเดีย๋ยวใจสิลองอันไปลองอันข้ามเครื่องเหมาเป็นจังไหว่าเครื่องแบบเขาขายเสียตัวท่าใยเดนแล้วหลังจากนี้เจอกันชิได้์ขอบพิสตันคลิปทุกคนไปไปบ่งแบบการขายเครื่องขจาว่าขายจางนนงังไดร่นะข้างบนเครื่องเสียทรงขายตัวท่ายตัวทไทยก็มี ล้อไทยคิวต์เลยนะล้อไทยคิวต์คนงานเนี่ยแข่งกับมันราคามันก็คือกันตัวละสิบตัวห้าสิบตัวหกสิบหรือตัวถึงถึงแสนห้าสิบถึงแสนโอเคล้อไทยคิวต์เอง ข้าเจ้าก็พากันมาเล็กเสื่องเพราะว่าตดน,นตลาดเขามาเปิดเช่หน,น,นึ่งมาขายแหนึ่งมาแต่ใส่น้อนน่มาแต่เวียงมาแต่วเวียงหมดข่อ,ขอยคา,าลูกยังมาได้สองสามหมื่นอันนี้เครื่องเครื่องข้าเจ้ามาแต่วเวียงมาขายขาเจ้าน่าจะมาหลายแต่วันไก่จะหมดละดํานบริษไก่หมดละข่งขาย ทุกคนคลิปอนิจัยถ่ายข่า,ขาวๆมีให้เบิ่งได้ทุกคนแล้วคลิปนี้จกันสิได้ขอตัวปิดสำนีก่อนเดี๋ยวไว้พบกันในคลิปหน้าเถอะเวลากล้ไปบาย